สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้สูงวัยทุกท่าน อีกไม่กี่เดือนเราก็จะเกษียณแล้ว ส่วนผมนี่รับราชการตำรวจมาประมาณ 40 กว่าปี การดูแลร่างกายของเราเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าร่างกายเราใช้งานมาเยอะ การดูแลนี่ทำอะไรบ้างก็ง่ายๆ การกินอาหารให้ครบหมู่ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ที่สำคัญก็อาจจะมียาบำรุงยาเสริมอะไรบ้าง ลูกชายก็แนะนำให้ยาสมุนไพรของคุณสัมฤทธิ์ผมก็ใช้มาประมาณ 1 ปี ตอนเช้านี่ผมจะออกปั่นจักรยานประมาณวันละ 20-30 กิโล เวลาออกเป็นทีมมันจะเหนื่อยตามเพื่อนไม่ทัน หลังจากใช้ยาตัวนี้แล้วรู้สึกโอเคขึ้นมาก ครับ ก็อยากแนะนำตัวช่วยดีๆ ให้เพื่อนทดลองใช้ ยาสมุนไพรกำลังช้างสาร ตราคุณสัมฤทธิ์เพื่อบำรุงร่างกายปรับสมดุลธาตุให้ร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าเมื่อร่างกายของเราแข็งแรงจิตใจผ่องใส ชีวิตหลังเกษียณยังไงก็มีความสุขครับ